สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาเคลือบกระจกกันนะครับ คือภายในกล่องเนี่ยจะได้มาทั้งหมด 2 ตัวแบบนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวน้ำตัวนี้จะเป็นตัวทำความสะอาดกระจกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเคลือบนะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสจะเป็นครีมนะครับ จะเป็นครีมที่ใช้ในการเคลือบกระจกตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูนะ วิธีการใช้งานง่ายมาก เขาก็จะแถมแปรงตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ในการเช็ดทำความสะอาดนะ ภายในกล่องจะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยาล้างทำความสะอาดกระจกนะ ก่อนที่เราจะเคลือบเราจะใช้ตัวนี้ก่อนนี่เราเทใส่นี้ เทไปหน่อยเดี๋ยวให้มันเช็ดไปบริเวณที่เราจะทำความสะอาดนะครับ นี่เราทำความสะอาดเลย หลังจากเราใช้ตัวน้ำยาทำความสะอาดแล้วเราก็ล้างน้ำเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นครีมเคลือบกระจกนะฮะเพื่อไม่ให้หยดน้ำเนี่ยมันเกาะบริเวณกระจกของเราแล้วก็ นี่เดี๋ยวเรามาลองวิธีการใช้เปิดฝาตัวนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมตัวนี้นะ ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ เราเทลงมาบริเวณที่ไอตัวแปรงที่ให้มาทาลูบไปบริเวณที่เราจะต้องการเคลือบกระจกนะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราทาเสร็จแล้วตัวเคลือบกระจกเราก็ใช้ผ้าที่เขาแถมให้มาเช็ดบริเวณที่เราทำการเคลือบนะทุกคนเห็นไหมจะไม่มีละอองน้ำหรือเม็ดน้ำเกาะอยู่เลยนะครับ ในบริเวณที่ช่องที่เราทำการเคลือบ ท่านใดที่สนใจนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถกดสั่งซื้อได้เลยตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลดเหลืออยู่ 56 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็จะได้ครบเซตแบบนี้เลยนะ สนใจกดสั่งซื้อได้เลย